อสชาตรีศิษย์ยอดธงนะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงกรณีภาพลักษณ์ของมวยไทยห้ายกนะครับว่าควรเปลี่ยนให้ดูสะอาดขึ้นลบภาพคอนเทนต์ที่สร้างมาโกงคนก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับเคาะจอสองทีแล้วกดติดตามเพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะจ๊ะ ซี อี โอ ของ ONE Championship นะครับได้ออกมาพูดถึงกรณีมวยไทยห้ายกว่ามีภาพลักษณ์ที่ดูตกต่ำลงเพราะเกิดจากการเล่นพนันในสนามรวมไปถึงภาพจำว่าเป็นการแข่งขันที่มีการโกงถ้าเปลี่ยนได้ก็จะมีผู้สนับสนุนที่ดีเกิดขึ้นเองแฟนคลับคนดูมวยห้ายกหลายสิบปีที่ผ่านมาเขามองว่านี่เป็นคอนเทนต์ที่โกงคนเราต้องเปลี่ยน Impact หรือว่าภาพลักษณ์นะครับเพราะตอนนี้ภาพลักษณ์อาจไม่ใช่เป็นความจริงแต่ว่าภาพลักษณ์ของมวยไทยห้ายกคือการเล่นพนันแล้วถ้าคุณเป็นบริษัทใหญ่ๆหรือว่าบริษัทฝรั่งเนี่ยเขาคงไม่อยากมาลงทุนกับกีฬาที่มันสกปรกถูกไหมนอกจากนี้นะครับ ซี อี โอ จอมทุ่มนะครับยังได้เสริมอีกว่าหากลบภาพลักษณ์ไม่ดีออกไปได้และผลักดันให้มวยห้ายกเป็นกีฬาจริงๆถ้าเกิดเรายังเล่นแบบนี้มวยห้ายกก็ไม่มีทางฟื้นก็เป็นความคิดเห็นของชาตรีศิษย์ยอดธงนะครับผมก็ในกรณีมวยห้ายกกับมวยสามยกนะครับผมจะไม่ขอพูดอะไรมากมายนะครับผมก็ยังไงนะครับก็มีอะไรพูดคุยก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะจ๊ะ